โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม จี ที เอ Trilogy นะ อันนี้มันก็เป็นแบบว่าอ่าสามภาคนะเห็นไหมฝั่งด้านล่างขวามืออ่ะสามภาคนะครับ มี Vice City มีอ่า San Andreas นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ จี ที เอ ภาคสามนะท่านผู้ชมอืมก็อันนี้มันเป็นของ Netflix นะท่านผู้ชมนะ Netflix เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นนะครับอ่าเราสามารถเล่นได้ฟรีนะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้เล่นได้ฟรีก็สามารถที่จะอ่าซื้อก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นภาพสวยนะ เออเดี๋ยวผมจะมาเล่นเจ้าตัวอันนี้ละกันเนาะ มันเป็นเวอร์ชันภาพสวยนะครับ เหมือนอยู่บนคอมเลยนะท่านผู้ชมนี่ โคตรมันโคตรเท่อันนี้คือเวอร์ชันภาพสวยนะครับ คนดู เอาดิ ตึงจัดตึงจัดคนดูโอ้ยผมบอกเลยนะครับว่าทำไมภาคนี้มันถึงมีจุดเด่นกว่าภาคอื่นนะฮะท่านผู้ชมนะอย่างแรกเลยนะครับอาเจ้าตัวภาคนี้นะมันเป็นภาพสวยเนาะอย่างแรกเลยนะครับ ทั้งสามภาคนี้นะเหมือนอยู่บนคอมอ่ะเหมือนเล่นบนคอมเลยนะครับ ภาพสวยจัดๆนะสวยกว่าที่ทุกคนเคยเล่นบนมือถือก่อนๆอีกนะฮะท่านผู้ชมนะเออเพราะฉะนั้นเลยอ้าว control digital คืออะไรวะ slider คืออะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ปั๊บใหม่ก่อนดิแป๊บนึงเฮ้ย เอาละท่านผู้ชมไปคนดูนะโอ้ภาพสวยจะจัดอ่ะอันนี้ปั๊บภาพสุดเลยนะฮะท่านผู้ชม โคตรเท่โคตรตรึง อ่าอ่าอ่าถอยถอยถอยโอ้มันคับยากอยู่นะนี่คนดูปั๊บปั๊บมุมกล้องได้ไหมอ๋อโอเค <laughs> เอ้ยที่จริงเกมนี้มันใช้จอยเล่นได้นะท่านผู้ชมนะต่อจอยนี่เล่นได้เลยนะครับ เอาว่าว่าเดี๋ยวเราจะเล่นโชว์ให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ก็สำหรับใครที่แบบมีรหัส Netflix นะมันสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะท่านผู้ชมนะเล่นได้ฟรีเลยนะครับโคตรดีอ่ะคนดู เออดีจัดจัดดีจัดจัดไปเดี๋ยวเรา
Grove Street. Home.
มาว่ะมาว่ะนี่นี่
At least it was before I fucked everything up.
นี่ไหม กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ภาพสวยสวยอยู่นะคนดู ลงก่อนนี่ลงจากรถดิปึ๊บมายืนตรงนี้นะครับนี่เข้ามาแก๊งเรานะท่านผู้ชมนะเชสร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย คลิปเลยเด็กครับ กลับมาก็ เห็นซีจงซีเจเลยนะคนดูนะเออตึง เอาว่ะ เอาว่ะ keep moving เฮีย โคที
I miss you these five years, man.
มาดิมาดิ นี่เจอ เจอแก๊งเรานะครับเจอแก๊งเรานะ ซีเจโนตรึง มาเดมาเด โอ้ยโอ้โห ยิงกันนัวยิงกันนัวนี่สมัยก่อนนี่อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแก๊งนี่ยิงกัน แก๊งนู้นแก๊งนี้ยิงกันครับ มาขึ้นจักรยานก่อนเอาเอาไม่ใช่ ผมว่านี่สำหรับใครที่แบบว่าชอบสายสายต่อจอยนะท่านผู้ชมนะ มากดค้างเหยียบไปพวกเสื้อเขียวนี่เป็นแก๊งเรานะครับคนดู โอเคต้องขี่ขี่ติดติดไว้ yeah very good อันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่า จี ที เอ ภาคอ่ะแซนนะ San Andreas นะท่านผู้ชม โว้ยโว้ยโว้ย ก็ถือว่าสวยอยู่นะภาพเกมนี้นะครับ ปาวะปาวะอันนี้เหมือนเล่นบนคอมเลยนะแต่มันรันได้ประมาณสามสิบเฟรมเนาะท่านผู้ชมสำหรับใครที่แบบมีมือถือสเปคสูงๆก็อันนี้เขาใช้ได้เออ เอ้ย ยิบยิบจักรยาน จักรยานจักรยาน เอาเกมไม่ติดบั๊กจัดๆเลยนะนี่ <laughs> เว้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ โอ้ ไปไปไป ตัวตึงอ้าว อืมวิ่งมาเก็บก่อน มาว่ะมาว่ะ ไปครับ โคตรล่อโคตรี เปเป้ฟันเหยิน ไปมาหาเดอะแก๊งเราแล้วนะครับคนดู ขี่จักรยานตึงๆ <laughs> มาว่ะมาเว้ยมันไล่ยิงเราแท้เนี่ย มันตามมาแล้วนะครับ มาเร็ว เย้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าภาคอ่าเขาเรียกภาคอะไรนะ ภาคอ่าคนดำนะท่านผู้ชมนะภาคคนผิวสีนะครับอืมภาพถือว่าสวยนะที่ทุกคนเห็นอยู่ในภาพถือว่าสวยนะอันนี้ผมเล่นบนอ่า iPad นะครับ iPad mini หกนะ ชิป เอ สิบห้า นะครับ เว้ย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  มันคุมยากอยู่นะคนดู อืมถือว่าสวยนะคนดูไม่ธรรมดานะครับนี่เห็นไหม เออใช้ได้ใช้ได้เกมแล้วต่อจอยได้นะเกมนี้ต่อจอยได้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าภาคแรกเนาะท่านผู้ชมนะภาคเออไม่ใช่ภาคแรกภาคอ่าแซนนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราลองไปเล่นอ่าภาคอื่นดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะกดออกก่อน ลองไปเล่นภาคอื่นดูนะครับเอ่อภาคอ่าในส่วนของ Vice City นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะลองเล่น Vice City ดูนะครับ นี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นในส่วนของอ่า จี ที เอ Vice นะท่านผู้ชม อันนี้เป็นภาคต่อมานะครับ ไม่ภาคต่อแต่ภาคก่อนภาคก่อนนะครับนี่ เย่โอ้ภาพสวยนะนี่ผมปรับสุดแล้วนะคนดู นี่ปรับสุดได้นะผมให้ดูนะครับ เห็นไหมอ่าส่วนใหญ่ผมเติม Netflix เนี่ยผมเติมในส่วนของมือถือนะครับเก้าสิบบาทเองนะฮะใครที่อยากจะเอาลองโหลดมาเล่นนะครับแนะนำเลยนะครับแค่เก้าสิบบาทนะครับเล่นในเกมมีเกมเยอะมากเลยนะ ไม่ต้องซื้อด้วยนะครับ เอาเอาไปต่อยรถทำไมล่ะ ในขึ้นรถโอเค ทีนี้มันอ่า movement โอเค confirm confirm เดี๋ยวจะมารีวิวนะ iPad mini ว่าเป็นยังไงนะครับ ปิดเพลงก่อนปิดเพลง เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัด มันให้ไปไหนถอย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  จอไม่ค่อยล็อกนะคนดูด้วย เสียงเสียงเบาจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับเสียงก่อน audio โอเคปรับสุดแล้ว เออเสียงตัวเกมมันเบานะครับ แป๊บ โอเค มาดิ ไป ไว้เบรกครับ โอ้ย เอาว่าเอาว่ายังรอยังรอ นี่มาจอดตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม ปั๊บลงไปฮะ very nice Ocean Hotel นะฮะเดี๋ยวเราลงจากรถก่อน เฮ้ยบีบแตรทำไมวะ เดี๋ยววัยรุ่นวัยรุ่นโมโหนะบอกก่อน ไม่มีปุ่มกระโดดหรอกปะเกม มีแต่ปุ่มวิ่งไวนะครับเข้าไปตรงไหนนี่อ๋อเข้าไปข้างในโอเค นี่มาแล้วว่ามาแล้วว่า very nice ไอตัวนี้เป็นไตร trilogy นะท่านผู้ชมนะมันรวมสามภาคนะครับภาคสามภาคอ่าคนดำนะครับภาคแซนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ภาค San Andreas นะแล้วก็ในส่วนของภาค Vice City นะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นเพลงนะ save ใช่ไหมอ๋อโอเคเป็น cloud save มัน save ให้อยู่แล้วไป marker pink โอเค very good โคตรล่อโคตรตรึง ไปฮะ นี่ออกมาข้างนอกโอ้ภาพถือว่าสวยนะนี่นี่คือแบบผมมาขี่ดูคือเหมือนเล่นบนคอมเลยนะที่มันเป็นภาค remastered น่ะเขาเรียกว่าภาค remaster นะฮะท่านผู้ชมนี่ คือรถ ให้ไปเนาะไหนเนาะทีนี้เนาะ โอ้ map ถือว่าใหญ่อยู่นะ แล้วไปขี่ให้ดูนะครับ อ๋อมันให้ไปจุดนี้โอเค ขี่ layer เหรอ กดติ๊กยังไงวะกดติ๊กไปตรงเนี้ยอ๋อโอเคกดย้ำๆอ่าได้แล้วได้แล้วมัน mark จุดแล้วคนดูนะ ริซูเม่โอเคไป เออเลี้ยวเลี้ยว โอเคตึงจัดจัด ไหนทำไมให้เลี้ยวฝั่งนี้หรอ ถนนมันเป็นอย่างนี้นี่ What the heck โอเคเลี้ยวฝั่งนี้ครับสวย อีกฝั่งหนึ่งครับ ขวาหน่อย เอ้ย เอาวะเอาวะ ขวานะโอ้ภาพถือว่าสวยนะแต่นี่ผมเล่นบน iPad ไงคนดูภาพมันเลยแบบว่าภาพมันเลยสวยนะเพราะว่าชิปมันแรงนะครับ iPad ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย iPad mini นะ mini หก เอ สิบห้า แรมสี่ แรมสี่บน iPhone <laughs> อย่างกับแรมเท่าไหร่นะแรมสิบสองบน Android อ่ะคนดูนะ โอเค ไป mark จุดตรงนี้ อ่า very good bro โคตรีเอาว่ะ
Get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night.
โอเค skip ครับ
Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them?
ไป
I like this shirt.
นี่นี่นี่โชว์แม่ไม้มวยไทยสักหน่อย ต่อไปมันให้เราไปร้านอันนี้ใช่ไหมร้านเสื้อโอเค กด double click นะติ๊กติ๊ก double click เนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กตรงเนี้ยปั๊บมันจะขึ้น mark ให้นะท่านผู้ชมนะ ไปต่อเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกภาคหนึ่งนะท่านผู้ชมนะอืมภาคต่อมาเป็นภาคสามนะท่านผู้ชมนะ ใช้รหัส Netflix นะครับเติมอ่ะแค่เก้าสิบบาทของ Netflix เท่านั้นเองฮะเห็นไหมนี่นะฮะ Net มาคนดูภาคสามสตาร์ทเลยดิครับ เว้าวเปิดมาอย่างนี้เลยว่าเกมมี Liberty โอ้นี่คือภาคแรกนะไอ้ภาคสามนะท่านผู้ชมนะผมขอปรับในส่วนของกราฟิกให้มันสุดก่อนนะครับ นี่กราฟิกปรับสุดเลย เอาล่ะคนดูไปขึ้นรถกันเลยดิครับมันให้เราขึ้นรถนะ โคตร อันนี้เป็นในส่วนของภาคแรกนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเอาดินี่มันก็จะให้เราเลือกนะครับสไลเดอร์หรืออนาล็อกผมแนะนำเป็นดิจิตอลนะตรงนี้นะครับ movement นะครับ โอเคไปเลยดิเรา โคทีเฮ้ยแต่ภาคสามภาพมันก็สวยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยอะไรวะ นักโทษหลบหนี นี่ภาพสวยนะเหมือนเล่นอยู่บนคอมเลยอ่ะเขา port ลงบนเนี่ยแต่ผมบอกเลยนะว่า <laughs> ลื่น ลื่นกว่า Nintendo Switch อีก Nintendo Switch นี่ Trilogy นี่แม่งยังแหลก อันนี้ยังลื่นกว่า <laughs> เล่นบนมือถือแม่งลื่นกว่านะเก้าสิบบาทเอง เก้าสิบบาทต่อเดือนนะต้องพูดเก้าสิบบาทต่อเดือน นี่มาย่านไชน่าทงไชน่าทาวอ่ะเมื่อกี้นี้เอ๊ะ เอาดิเอาดิเอาดิมันก็จะเหมือนแต่ละเมืองนะบางเมืองก็เป็นฟลอริดาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางเมืองก็เป็นอ่าอะไรนะ อ่าซานฟรานซิสโกบางเมืองก็เป็นเท็กซัสอะไรอย่างงี้นะฮะ บางเมืองก็เป็นดีทรอยต์นะฮะแต่ละแต่แต่ละเมืองในเกมของเจ้าตัว จี ที เอ นี่อิงมาจากแบบอ่าอเมริกาหมดเลยนะครับ เพราะว่าเออก็คนอเมริกันเนี่ยเป็นคนสร้างนะเกมพวกนี้ <laughs> เกมนี้นะฮะท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันให้ขี่ไปไหนนักหนาเนี่ยอุ้ย ดูรถเราจะไหม้คนดู อะไรอ่ะพี่ โอ้แต่ภาพสวยนะนี่ผมปรับภาพสุดแล้วนะครับ เย้ มาดิมาดิ อันนี้เข้าซอยนี้เปล่าวะ ใช่ชัวร์เลยซอยนี้ โอเค very good stop point อ๋อไปอยู่ตรงนี้ โอเค นี่เป็นในส่วนของภาคสามนะท่านผู้ชมนะ มาว่ะมาว่ะตื่นเดือดตื่นเดือดจะจะตื่นเดือดตื่นดิงดิงดิงจะตื่นเดือดตื่นเดือดจะจะตื่นเดือดตื่นดิงดิงดิงจะ เอาว่าเอาว่านี่เปลี่ยนชุดนะครับอ่าโคตรี เกมนี้มีสามารถใช้สูตรได้ด้วยนะสูตรในเกมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนทีหลังนะเอาเอาเอาตัวตัวตัวขึ้นรถก่อน ถอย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  ไป Let's go เย้ ขวาหน่อยอร่อยจัด very good เอาไปเถอะ ไปตามจุดมันนะฮะท่านผู้ชมนะ เบรกสวยลงมาหาของสักหน่อย yeah very good นี่ ลูจิเกิล แล้วแต่มีคุณนะ จะใจฉันไป ไหนให้ไปตรงไหนล่ะโอ้แต่ภาพถือว่าโอเคนะใช้ได้อยู่นะนี่คนดู แมปมันให้เราไปตรงไหนวะจุดนี้ใช่ไหม โอเค mark ไว้รอก่อนเลยครับย้อนกลับมา ปั๊บแล้วเราก็ไปเอารถกันนะเอารถคันไหนเอาคันนี้ดีกว่า Dodge Dodge Charger ลงไปเฮ้ไอ้มืด กดตึงอ้าวชนตูดใครวะ ไป เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้ภาพถือว่าใช้ได้นะนี่คือปรับสุดแล้วนะก็ดูเนี่ยผมเปิดให้ดู Option Graphic นี่ปรับสุดแล้วนะครับเป็นไงเออเขา port ออกมาดีนะใช้รหัส Netflix ในการเล่นเอานะครับสามภาคนี้เขาเรียกว่าอ่า Trilogy นะ Trilogy Trilogy ใครไปเรียก Trilogy เนี่ยกูตีปากนะผมเคยไปเห็นว่า ไอ้แก่ไหนดู <laughs> เรียกทริแบนทริแบนทริแบนแม่มึงเขาเรียกไทย ไตรแบนไอ้สัส ว้าวมาแล้วว่ะ จอด อ๋อมารับมารับโอเค ชีต รับไปไหนเอ่ยอ๋อไปตามจุดก่อนอุ้ย อุ้ยกระโปรงฝากระโปรงแตก ไปว่ะเพื่อนไปว่ะเพื่อนโอ้ โทษโทษโทษ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขับชนอย่างงั้นแท้อันนี้มันขับฮัมเมอร์กวนแท้เฮ้ย เฮ้ย เหลือแต่ชื่อนายหนุ่ม เออเบรกเบรกเบรกสวย อ้าวจะกระโดดเข้ามาทำไมอ่ะอ๋อ ดูเข้ามาเจอเหยียบเฉยไอ้บ้า ทำไมรถแม่งยับยุยี่จังว่ารถพังง่ายแท้ สวยเลี้ยวขวา นี่ผมแนะนำให้ต่อจอยนะต่อจอยจะเล่นง่ายกว่านะครับน้องๆเยอะอ๋อ everybody every damn ไปว่าทีนี้ เอ้ยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าสามภาคนะท่านผู้ชมนะมีในส่วนของ Vice City อ่า จี ที เอ San Andreas นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ Grand Theft Auto สามนะท่านผู้ชมนะก็รวมสามภาคเขาเรียก Trilogy นะเอ่อใช้รหัส Netflix ในการเล่นนะ Netflix ก็สมัครอ่าเดือนละเก้าสิบบาทเองนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากโหลดมาลองดูเป็นไงภาพเหมือนเหมือนจะตัวบนคอมพิวเตอร์เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันแบบมัน port ออกมานะท่านผู้ชมนะให้เล่นได้นะครับเออก็ภาพก็สวยกว่า Nintendo Switch นะผมบอกเลยนะครับอืมก็สำหรับใครที่อยากโหลดก็ไปหาโหลดกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย